สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาดูวิธีเรียกรายงานย้อนหลังผ่านเว็บกันนะคะ กรณีที่เราต้องการทราบข้อมูลอย่างเช่นเมื่อวานรถไปไหนมาบ้าง หรือในแต่ละช่วงเวลาที่รถเขามีการวิ่งอะค่ะ ใช้ความเร็วเท่าไหร่ มี over speed ไหม เราสามารถที่จะเรียกดูได้จากระบบทั้งบนหน้าแอป แล้วก็บนหน้าเว็บนะคะ สำหรับบนหน้าเว็บค่ะ เราจะเข้าไปที่แท็บเส้นทางย้อนหลังตรงนี้นะคะ แล้วเลือกรถคันที่เราต้องการที่จะเรียกข้อมูลขึ้นมาดูค่ะ จากนั้นเราเลือกช่วงเวลาโดยเลือกวันที่เลือกเวลาที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าเลือกทีละวันนะคะ เพราะว่าจะทำให้การแสดงผลเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเรากด Apply ค่ะ แล้วกดค้นหานะคะ ระบบจะประมวลผลแล้วก็แสดงเส้นทางย้อนหลังออกมาแบบตามด้านขวานี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางทั้งหมดของช่วงวันที่เวลาที่เราเลือกค่ะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นรายละเอียดของแต่ละจุดที่รถมีการวิ่งค่ะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหน วันที่เวลาไหน และความเร็วเท่าไหร่ค่ะ หากเราต้องการที่จะดูอันไหนนะคะ เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ จะแสดงผลด้านขวาว่า พอกดตรงนี้ พอกดด้านซ้าย แล้วก็จะแสดงผลที่ด้านขวานะคะ ว่าอยู่ตรงไหน เราสามารถที่จะ export เป็น Excel ไฟล์ได้ด้วยนะคะ โดยกดคำว่า Excel ค่ะ หน้าตาของ Excel ไฟล์จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีวันที่เวลามีพิกัดค่ะ แล้วก็บอกสถานะของตัวรถนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราจะสามารถดูได้ด้วยว่าความเร็วอะค่ะ ที่รถคันนั้นใช้เนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือดูด้านขวามือสุดเลยค่ะ